ฟาร์มเป็นไอดอลของเกษตรกรรุ่นใหม่ น้ำเข้าก็มีน้ำออกก็ได้ ขอขอบคุณสุดาฟาร์มที่เป็นแบบอย่างให้เกษตรกรคนรุ่นใหม่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ใน ที่นาเช้าๆนะครับ ก็เลยอยากจะให้พี่น้อง ได้ดูนะครับ หากว่าเป็นนาที่ไม่ได้ใช้สารเคมีในการปราบหญ้า ในการฆ่าวัชพืชนะครับ แล้วปัญหาที่พบนะครับ พี่น้องจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องพบปัญหาแบบนี้แน่นอนนะครับ แต่เรามีวิธีการแก้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับ เพราะว่า วันนี้ผมแก้ทั้งวันเลย นะครับ ก็คือการตัดหญ้าขอบคันนานะครับ ตัดเพื่อให้ข้าวเขาสวย แล้วการตัดของผมนั้นนะครับ ผมตัดสับให้ละเอียด แล้วก็ให้มันลงไปอยู่ใน กอของต้นข้าวนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับ ว่าเราทำแบบไหนนะครับ แก้ปัญหา หญ้ารอบๆคันนาในนาที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ผมแก้วิธีนี้แหละครับ ทุกๆครั้งที่ทำนานะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูด้วยกันครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เราจะใช้วิธีการตัดขอบ ที่นานะครับ แบบนี้นะครับ ทุกๆปีนะครับ พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องเสร็จแล้ว แต่นี่นาใช้วัสดุมากๆนะครับ พี่น้อง พรุ่งนี้ผมต้องตัด นี่แหละครับ พี่น้องดูได้นะครับ มายามค่ำๆ อย่างนี้นะครับ หรือยามเช้าๆมาเห็นข้าวสวยงาม อย่างนี้ก็สดชื่นนะครับ พี่น้องลงจากบ้านมา พี่น้องครับ ตอนผม ทำ ห่างมากเลยนะครับ ห่างจริงๆ แต่ตอนนี้ ทีนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มแตกกอแล้ว พี่น้อง ก็ให้พี่น้องคอยติดตามดูนะครับ อันนี้นี่ครับเราตกแต่ง ให้ที่นานะครับ เราทำทุกปีนะครับ พี่น้องทำทุกปี เพราะว่า ข้าวเขาเจอปุ๋ยข้าวสวยหญ้าก็สวยด้วย แต่หญ้าจะสวยเฉพาะขอบๆนะครับ ไม่ได้ สวยตรงกลางตรงกลางจะไม่มีเลยนะครับ พี่น้องมีแต่ข้าวนะครับ นี่แหละครับ เริ่มแตกกอแล้ว ตัดเสร็จตะกี้เอง นี่แหละครับพี่น้อง คือเวลาข้าวเขาสวยหญ้าเขาก็สวยด้วยนะครับ แต่เราตัดแค่ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ผมก็ตัดปล่อยลงเลยนะครับสับให้ละเอียดให้เขาเน่าเป็นปุ๋ย ให้ข้าวอีก นะครับ ลง หากว่าลงไปในทุ่งนาพลาดลงไปในนามันก็ ถอนบูทไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าดิน เขาร่วนมาก นี่แหละครับพี่น้องวันนี้ก็ได้ภารกิจ ตกแต่ง ครับ ให้ข้าว ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ